สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดตัวละครใหม่ คดีแตงโม เอาแล้วตัวละครใหม่โผล่ช่วยคดีแตงโม จัดหนักยิงตรงถึงอธิบดีอัยการสูงสุด วันพรุ่งนี้หลายคนกำลังรอคอยหลังจากเหตุการณ์แตงโมนิดา นักแสดงสาวเสียชีวิต ทั้งนี้แม้จะเหลืออีกแค่วันเดียว แต่ผู้ที่คอยทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมยังเดินหน้าอย่างเต็มที่ ตอนแรกมีหลายคนถอนตัวไปเยอะเหลือเพียงแค่ พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ล่าสุดดูเหมือนว่าคุณหมอไม่ต้องเดินเส้นทางนี้อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะมีอีกหนึ่งคนลุกขึ้นมาสู้เคียงข้าง นั่นก็คือคุณไผ่ ศาสตราจารย์อุไรรุต โดยได้มีการยื่นคำร้องถึงอธิบดีอัยการสูงสุด เอกสารดังกล่าวมีห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ เจ้าตัวมีการนำมาลงไว้ให้ทุกคนได้เห็น ก่อนหน้านี้คุณไผ่ยังได้มีการตั้งข้อสังเกตว่ารูปถ่ายบนเรือที่นำมาเผยแพร่นั้นมีทั้งแก้ไขเวลาและตัดต่อรูปภาพ นอกจากนี้ทางด้านพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยโพสต์รูปคู่กับคุณไผ่ลงเฟซบุ๊กระบุข้อความว่าขอบคุณศาสตราจารย์อุไรรุตไผ่ที่เป็นเพื่อนร่วมขบวนการตามล่าหาความเท็จตลอดทั้งวันถึงจุดหมายแล้วก็ยังไม่กลับต่างคนต่างแยกย้ายทำภารกิจของตัวเอง ชอลิ้วเฮียงไปบอกค้างข่าวว่าใครทำอะไรลับๆล่อๆชั่วยามที่สองของราตรีคือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วปากแข็ง จะลากออกมาเผายกรัง รวมทั้งเจ้าสำนักวิชาเคลื่อนย้ายหลักฐาน จะทนวิชาสหบาทาของผู้กล้าทั้งแผ่นดินได้ไง ค้างคาวบอกว่าพวกมารไปที่อื่นก่อนแวะมาที่นี่ ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ถ่ายตอนล่องขึ้นแม่น้ำแล้วบอกพิกัดให้ งานนี้ชาวเน็ตกระหน่ำไลค์รัวๆ คอมเมนต์ทันที อาทิขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ที่เสียสละเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ